ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผม Nung fury คนเดิมนะครับผมกับเกม Ultraman Legends of Hero นะครับ เอาละหลังจากที่หายไปสักพักหนึ่งนะ ว่าภารกิจติดภารกิจเยอะมากเลย ไม่ค่อยว่างนะครับ วันนี้ก็จะมา บอกเกี่ยวกับอุปกรณ์นะครับ ผมว่ามันมี อะไรบ้างแล้วมันก็จะมีแบบไหน หายังไงอะไรประมาณนี้นะครับผม เราก็จะมาไล่กันเลย เอาตั้งแต่ แรกเลย แรกๆที่เราเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ย ก็คือว่าเราได้แน่นอน ก็คือตัวนี้ สีเขียว อุปกรณ์ระดับสีเขียวนะครับ เรา เปิดมาปุ๊บเนี่ยเราหาง่ายมาก หาในด่าน หาในอะไรเงี้ย หาง่ายมาก ต่อไป เป็นตัวนี้ สีน้ำเงิน หรือสีฟ้า ตัวนี้จะเป็นตัวที่ สูงขึ้นไปจากสีเขียวอีกนะครับผม พอสีฟ้าปุ๊บก็จะไปสีม่วง มันก็จะขึ้นไป แล้วสีม่วงเสร็จปุ๊บก็จะมีสีส้ม พอส้มเสร็จปุ๊บก็จะไปสีแดง พอแดงเสร็จปุ๊บก็จะไปสีรุ้ง นะครับ สีรุ้งตัวนี้ นี่เลย นี่ครับ ของรุ้งนะครับนะ แล้วทีนี้คำถามคืออุปกรณ์หายังไงครับ หามาจากไหนครับ อุปกรณ์พวกนี้ พวกกวาคุม พวกดาบ พวกอะไรเกาะ เอาอย่างแรกเลย นะ นี่น้องๆสามารถหาได้จากในด่าน เนี่ยครับ เห็นไหม ด่านของ Zero Level 58 ก็จะเป็นเกาะม่วง เกาะม่วงนะครับ อันนี้จะเป็น ของคอสมอสก็จะเป็นดาวกระจายสีม่วงนะครับ ก็จะเป็นอาวุธ ตะกี้เป็นเกาะนะ เกาะแล้วก็เป็นดาวกระจาย ก็เป็นผ้าคลุม แล้วก็เป็น อะไรสักอย่างนึงพวกกำไลอ่ะ นะ กำไลเข็มขัดอะไรมันแล้วกัน นี่จะเป็นเกาะ อาวุธนะเห็นไหม อาวุธก็จะมีหลายแบบ ก็จะมีดาบ ตะกี้เป็นอะไร ตะกี้เป็นดาวกระจายใช่ไหมครับ ก็จะมีให้เราเก็บในด่านนะครับผม ส่วน ด่านสูงสุดเลยเนี่ย มันก็จะมีให้แค่สีม่วงนะครับนะ เนี่ย สีม่วง 6-9 ก็เป็นสีม่วงประมาณนี้ ส่วนต่ำๆลงไปก็ราวๆสัก ด่าน4 ก็จะเป็นสีฟ้านะครับผม เนี่ย ก็จะเป็นของฟ้า พวกของฟ้าอย่างนี้ นะครับ ตรงนี้ ต่ำลงไปอีกก็จะเป็นของเขียว ก็ประมาณนี้นะครับ ที่หาของเขียว ถึงม่วงก็จะเป็นการหาในด่านนะครับผมอันดับแรกนะครับ ต่อไป ในนี้ใน ไม่ใช่นะ กดลงกดเข้ามา ไหนนะ จะอยู่ใน ผมลืมละ <laughs> ลืมเฉยเลยอยู่ไหนวะ นี่แหละ นี่ แนะนำสุดคุ้มตรงนี้นะครับผมมันจะมี บอกอยู่ นี่ครับ แพ็คอุปกรณ์สีส้มเห็นไหมครับนะ นี่แพ็คอุปกรณ์สีส้มนะอันนี้ เนี่ย 2,500 เพชรเนี่ย นะ เพื่อนน้องๆก็สามารถที่จะ มาซื้ออย่างนี้ได้นะครับโดยใช้เพชร 2,500 เพชร มันก็จะได้แกนพลังงาน 200 คริสตัลสปาร์กอีก 200 แล้วก็แพ็คอุปกรณ์ขั้นสูงอีก 3 กล่อง ในนั้นก็จะมีของ ม่วง ส้มอะไรเงี้ยครับ มันจะมี หลายอย่างเลย แต่ว่ามันก็จะมาไล่มันตั้งแต่เขียวฟ้า ม่วง ส้มมันนั้นมันก็จะไล่มันเลย แต่ของส้มรู้สึกว่าผมเคยเปิดจะได้อันเดียวมั้ง นะ พอเพชรซื้อเสร็จแล้วก็อะไรต่อเอาตังค์ซื้อนั่นเองครับ <laughs> ต่อไปก็เอาตังค์ซื้อนะเนี่ยอยู่นี้แหละอยู่ในแพ็กเกจนี่แหละ แล้วก็ พอจากนั้นเราหาจากไหนได้อีก มันก็จะมี นี่ครับ ทุกคนเข้ามาที่ตัวละครนะเข้ามาที่ตัวละคร แล้วปุ๊บเนี่ยกดมาที่อุปกรณ์ปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี เห็นไหมครับ ตรง ข้างๆคำว่าอัปเกรดครับข้างๆด้านซ้าย เนี่ยกดเข้าไปมันก็จะมีบอกว่า แพ็คอุปกรณ์ไอ้แพ็คเสริมแพ็คกำลังเสริมอุปกรณ์ เนี่ยครับ ทุกคนสามารถดูคลิปได้นะครับ ประมาณ6คลิป6คลิปทุกคนก็ได้กล่องมา3กล่อง มันก็จะเรียงกันเลยกล่องแรกเนี่ยก็จะเป็นขั้นต้นเห็นไหมครับแพ็คอุปกรณ์ขั้นต้น อันกลางก็เป็นขั้นกลาง อันสุดท้ายก็เป็นขั้นสูง ก็จะเรียงกันก็มี นี่ก็สีฟ้าที่ผมจำได้นะสีฟ้า สีม่วง นี่ก็สีส้มนะ ฟ้าม่วงส้มมานี้มันก็จะเรียงกัน ก็คือสามารถมาอย่างนี้ได้นะครับ แล้วก็ ที่เหลือเนี่ยผมก็ มันก็ไม่มีแล้วนะ มันจะเป็นพวกกล่องอย่างอื่นซะมากกว่า นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ แล้วก็วิธีหาใช่ วิธีหาไอ้นี่วิธีหาของแดง ของแดงหายังไงของม่วงอีก <laughs> ของรุ้งหายังไงนะครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้นะนี่ผมบอกคนที่ไม่รู้นะคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่อะไรยังไงนะครับ คนที่เพิ่งมาเล่น พี่ครับของแดงหายังไง กดตรงนี้เลยครับผมคำว่าสังเคราะห์ นี่อยู่ข้างๆคำว่าอัปเกรดนะครับ ข้างขวาเนี่ยสังเคราะห์กดมาปุ๊บเนี่ย ทุกคนจะเห็นมันมี5อัน เราก็รวมไปเลย แต่ว่าเราต้องมีของส้ม5ชิ้นก่อนนะ ผมก็ลืมบอกมันต้องมีของส้ม5ชิ้นก่อนเนี่ยปุ๊บปุ๊บเห็นไหมพอเรากดของส้มมันจะขึ้นของส้มแต่เนี่ยของส้มผมอ่ะมันมีแค่2ชิ้น เอาง่ายๆก่อนเลยเอาของเขียวนี่แหละ กดไป1 2 3 4 5เนี่ย5ชิ้นปุ๊บ ใช้เงิน 8,000 แล้วก็กดเริ่มสังเคราะห์ไปครับปึ้ง เราก็จะได้ของฟ้ามาเห็นไหมครับเมื่อกี้ได้มีดไอ้นี่มา แล้วทีนี้ สำหรับคนที่ มีอุปกรณ์เยอะขี้เกียจกด เราสามารถที่จะกดใส่คลิกเดียวได้ครับเนี่ยกดใส่คลิกเดียวปุ๊บ กดเพิ่มสังเคราะห์ไปเลยปึ้งก็จะเร็วหน่อย ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ของแดงไม่สามารถใส่ได้นะครับ ของแดงเนี่ยถ้าเราจะอัพเป็นของรุ้งเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้ก็คือ เราต้องอัปเกรดมันเนี่ย ให้ถึง เลเวล30นะครับ เราต้องอัปเกรดนะครับอัปเกรด อุปกรณ์ตัวเนี้ยให้ถึงเลเวล30พอมันถึงเลเวล30ปุ๊บเนี่ยมันจะมี คำสั่งเขียนว่า ทะลวง ทุกคนพอนึกภาพออกใช่ไหม มันจะมีคำสั่งขึ้นว่าทะลวงนะครับ เราก็อัพไป ผมอัพให้ดูเลยเดี๋ยวทุกคนจะ มองไม่เห็นภาพกันนะ อ้าวชิบเหงกดผิด <laughs> ไปกดใช้เพชรเฉยเลยไม่เป็นไรจะค่อยฟาร์มใหม่นะ เพชรเราไม่ซีเรียสอยู่แล้วเพชรเราฟาร์มได้ <laughs> เพื่อท่านผู้ชม <laughs> โอเค นี่ครับ เห็นไหมครับ พอเลเวล30 พอเลเวล30ปุ๊บ เนี่ย มันจะขึ้นคำว่าทะลวงเห็นไหมครับ นะ เราก็กดไปปึ้ง นี่ มันก็จะมีให้ เราก็เลือกของแดงเนี่ยมา4ชิ้น อะไรก็ได้ อะไรก็ได้ที่เป็นอาวุธนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามี เกาะแดง ชิ้นเดียว แต่เราจะทะลวง เนี่ย เรา ทะลวงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องมีของแดงเนี่ย แล้วของแดง5ชิ้นชนิดเดียวกัน เห็นไหมครับ อันนี้เป็นอาวุธ มันก็จะมีอาวุธมาให้เลือกประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นแบบพวก ผมไม่มีเกาะเลยฮะ ถ้าเป็นพวกเกาะหรือว่าเป็นผ้าคลุมอะไรเงี้ย เราต้องมี ผ้าคลุม5ชิ้น หรือเกาะ5ชิ้นนะครับ เราถึงจะใช้ทะลวงได้ แล้วทีนี้ อาวุธปุ๊บเนี่ย เรากดไปที่อาวุธเลย ทะลวง เสร็จปุ๊บ ทีนี้เราก็มากดที่อาวุธ 1 2 3 4 พอได้แล้วใช้อะไรเนี่ย ดวงจิตพลาสมาอีก 1,000 นะครับผม เรากดได้เลย ปึ๊บ เราก็จะได้ดาบมา เป็นดาบลุงนะครับผม ดาบทรราชจักรวาล เนี่ย เราได้ของลุงมาแล้ว เห็นไหม พลังโจมตี 7,400 ตีบวกคริติคอล 667 แม่นยำอีก 395 นะครับผม เนี่ยเราก็อัปเกรดไปได้เลย ฟึบ เนี่ย ของที่ใช้ก็มีตามด้านล่างเนี่ยครับ มีพวกนี้เลย มีคริสตัล แล้วก็มีไอ้ กลมๆเนี่ยครับ ผมก็จำไม่ได้ มันคืออะไร แล้วลงจิตพลาสมา แล้วก็ตังค์อีก 20,000 อัพได้ครับผม เนี่ย อัพได้เลย ปึ๊บ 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 มีอัปเกรดล้มเหลวเลยนะ ไม่ใช่ว่าแบบ อัพ ได้ตลอดนะครับผม อันนี้นี่ต้องเก็บเยอะๆหน่อยนะ เพราะว่า มันสามารถที่จะล้มเหลวได้ บางทีก็ตีไม่ติด ตีบวกไม่ติดอย่างเงี้ยครับ ผมตีสัก10แล้วกัน 90 โอเค หลังจาก 20 ขึ้นไปเนี่ย ผมจะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ กดติดยากมาก บอกเลยว่าเสียเงินเสีย วัตถุดิบกันแบบบันเทิงอะ ผมบอกเลย <laughs> 15 ครับ หลังจาก 15 ก็เริ่มเหนื่อยแล้วครับ จริงๆ บางอันอะ เห็นไหม พลังโจมตีบวกมา 9,300 แล้ว โหด ผมบอกเลยว่าของลุงอะโหด ไอ้พวกนี้ไม่เท่าไหร่ พลังโจมตีนิดเดียว ทีนี้ มาดู โอเค มีอะไรอีกไหมเดี๋ยวผมขอคิดก่อนแป๊บนึง ปึ๊บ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 โอเคก็ประมาณนี้น่าจะมีละ สังเคราะห์ก็ที่ผมเคยบอกไป ที่บอกไปเมื่อกี้ <laughs> โอ้ เนี่ยครับ ประมาณนี้เลย วิธีหา วิธีสังเคราะห์วิธีหลอมรวมอะไรยังไงนะครับผมไม่ยากครับไม่ยากครับ จริงวิธีหาของง่ายๆแต่ที่มันยากคืออะไรรู้ไหม ที่มันยากคือจะเอาไอ้เนี่ยไอ้ของพวกเนี้ยมายังไงให้มันเยอะๆแล้วก็มาสังเคราะห์สังเคราะห์สังเคราะห์รวมๆไป แล้วพอรวมเสร็จแล้วใช่ไหม ต้องมาลุ้นอีกว่าเราจะได้อะไรเราจะได้อาวุธ จะได้เกราะหรือจะได้ผ้าคลุมหรือจะได้อะไร <laughs> เพราะบางทีเนี่ยเห็นไหมผมได้อาวุธมาอย่างเดียวเลย4ชิ้นเนี่ยไม่มีเกราะไม่มีผ้าคลุมไม่มีอะไรเลยเห็นไหมครับ เนี่ยไม่มีเลยเห็นไหมของแดงผมอะ คือ มันต้องสุ่มเว้ยทุกคน ไอเนี่ย สังเคราะห์เนี่ยมันสุ่มนะ <laughs> เนี่ย มันจะสุ่มว่าเราจะได้อะไร ไม่ใช่ว่าแบบเราใส่เกราะไป5อันเราจะได้เกราะ5อันชัวร์ๆเลยไม่ใช่นะครับ
Nope.
<laughs> ตอนแรกผมก็เคยคิดนะเพราะว่าเอ้ยมันก็ได้เกราะเว้ยแต่พอใช้ไปใช้มาเอ้า มันไม่ได้เกราะเว้ยทุกคนบางทีมันได้ผ้าคลุม ใส่เกราะไปได้ผ้าคลุมใส่เกราะไปได้อาวุธอย่างเงี้ยก็มีนะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับเรื่องอุปกรณ์นะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีบ๊ายบายครับ